ก็ขออนุโมทนาบุญเนาะใส่บาตร ในวันแม่แห่งชาติ สำหรับคลิปนี้เนาะเป็นคลิปสั้นๆ เป็นวันคล้ายพระราชสมภพขององค์สมเด็จ พระบรมราชินีนาถ พระพันปีหลวงเนาะ ในรัชกาลที่เก้า เป็น วันคล้ายวันพระราชสมภพของท่านวันที่ สิบสอง สิงหาคม ก็ชาวบ้านโนนงามตำบลโนนหันอำเภอชุมแพร่วมกันทำบุญ ตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลให้แก่ท่านเนาะสำหรับในวันนี้ ก็ซึ่งภาพบรรยากาศที่มองเห็นตามภาพเลย เนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับสาธุชนญาติโยมทุกท่านทุกคนด้วย เนาะในวันนี้
สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนลโส ยะถามณิโชติรโส ยะถา
สัพพิติโยวิวาชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีทีขายุโกภาวะภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังภารัง ก็ ยังคงมีอยู่ด้านหน้าเนาะเรื่อยๆรอ ใส่บาตร หลวงพ่อหลวงตาเนาะ ในวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติเนาะ สิบสอง สิงหาคม
โอตินังเปตนังอุปกปปติ อิติตังปฏิตังตุมังคิปังเอวสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนลโส ยะถามะนิโชติรโส ยะถา
สัพพิติโยวิวาชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังภารัง ก็ด้านหน้าก็ยังคงรอใส่บาตร พระคุณเจ้าอยู่เหมือนเดิมเนาะนู่นอยู่ตรงบริเวณกลางหมู่บ้าน ก็ พ่อบ้านประธานเมืองแม่บ้านประธานเมือง รอใส่บาตรสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่ยาวมากเท่าไหร่เนาะคลิปเป็นคลิปสั้นๆเนาะ เป็นภาพบรรยากาศแห่งความทรงจำเนาะในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เป็นบรรยากาศของ พ่อบ้านประธานเมืองแม่บ้านประธานเมืองเนาะรอใส่บาตรพระคุณเจ้าอยู่ด้านหน้า
ได้หลายบ่รู้ว่าไปแคปเอาอยู่ไอ้ ยูทูบ
ได้อยู่
มีวิดีโอมี
อืม สัพพิติโยวิวาชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีเรสานิจังวุธาปจายโนจตโรธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพระรัง เป็นภาพแห่งความทรงจำเนาะในการทำบุญตักบาตร ของพ่อญาติแม่โยมในวันแม่ วันที่ สิบสอง สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยเนาะ ก็ยังคงเหลือเนาะ รอใส่บาตร ลูกๆหลานๆเช่นเคยใส่บาตรหลวงตา ขออนุโมทนาบุญเนาะกับโยมพ่อโยมแม่ ทุกท่านทุกคนขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านเนาะ ภาพแห่งความทรงจำเนาะในวันนี้ ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมแม่ด้วยเนาะ ในการทำบุญตักบาตรในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันแม่แห่งชาติ
อิติตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนลโส ยถามะนิโชติรโส ยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอาภิวาทนสีริสานิจังวุธาปจายโนจตารธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพระรัง
สาธุเด้อแม่เด้อ โส ยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนสีริสานิจังวุธาปจายโนจตารธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพระรังวันนี้วันแม่แห่งชาติเนาะทำการ ทำบุญตักบาตรร่วมกันนี่แหละก็ขออนุโมทนาบุญเนาะ อ่านี่โยมพี่กับโยมพี่เขย เออวันแม่แห่งชาติ <laughs> อ่ะ พี่เขยเออ เข้ากล้องด้วยอ่ะ อ่า หลวงพ่อหลวงตา อ่าโยมพี่ชายเนาะ อ่าสำหรับวันนี้เนาะก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องของเราด้วยเนาะขอบคุณมากจ้า โยมพี่สาว โยม พี่ชายขาดแต่พี่ชาย คนรองอีกยังไม่มา อ่าวันแม่สงสัยไม่มานะมาหนูนแหละวันพ่อ ติดภารกิจติดงาน อ่า ภารกิจเยอะเนาะ นี่แหละ